สวัสสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างเมื่อกี้เดี๋ยวปิดเทปอย่างเงี้ยเจ๊ปุ๊
เอาอันว่าอย่าฝ่าอย่าฝ่าว่าแต่กระปิดเนาะ
บอกว่าจะฟังบอกว่าขาดอุปกรณ์นี่ขาด
โอ้
เจ้าไปอยู่บ่มื้อนี้
อุปกรณ์ เนี่ย
นี่บ่สุดไตกี้เจ้า
เออ
โอ้ยไปตะกี้แล่นเขาหูหามึง
เนี่ย เนี่ย
อ้าวก็ต้องเซ็กซี่หน่อยสิคะ
นี่
เออ กี้สิบ่แล่นเขาหูบ่
ถุงมืออยู่ไหนถุงมือถุงมือ
เจ้าหูจักอยู่บ่หน้าบ่โอ
บ่รู้จักน้าเราอยู่ไสอ่ะ
ดูนะ ดูนะ เนี่ยดูซะก่อนว่าเซ็กซี่ขนาดไหน
เจ้าหูจักหน้าบ่โออยู่บ่
ใต้จิ้งหรีดนะคะ นี่
เนี่ยปู่
นี่
หน้าบ่โอ
ข้างอบต
ไปนี่
เออเขาว่าไปแต่งกันเนาะ
นี่เด้ อืม
มันยัง
ใหญ่เกิน นะคะนี่
ฮะ เป็นยัง
นี่พี่ก็ไปทางอบตนี่ไงนี่
เด้อจ่าบนเฮ็ดอีหยังกันมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ ไฟเป็นหุงหุงอยู่ <laughs> ไฟเป็นหุงหุงอยู่ผู้ใดนั่น ว่านะเฮ็ดหยังกัน <laughs> ไม่ยก เฮ็ดหยังกันอันนี้ก็ผู้ที่ก็ชุดนอนนะนะ <laughs> เป็นจุ่มๆกันอยู่ เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
ไต่ขี้ดีด
ไอ้เบิ่งดูได้หลายบ่นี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 ่
ได้ล่ะ
นั่นนั่นนั่นแน่ไฟ เออ
อ้าไปแล้วไปแล้ว
เอาไป <laughs> มหกรรมใต้จิ้งหรีดนะคะเด้อนี่มาเบิ่งมาเบิ่งมันคุบนี่นี่นี่ไปไหนแล้วเอ้ยได้บ่ ได้บ่
ได้แล้วเนาะ
นี่ไหนขอดูหน่อยสิคะตัวใหญ่ไหม เบิ่งแน่นี่คือจิ้งหรีดนะคะเด้อ
เพลงจริงดี
เอ้ยเบิ่งขู่เรานี่มาทุกมือทุกมือเราเป็นเซียนแล้วค่ะ
แต่แม่มวนเพิ่น
เซียนแล้วนี่เด้นี่ได้อีกตัวนึงนี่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 ไฟซองเนี่ย
ใส่
นี่ เรียบร้อยนะคะ โอ้ ฟังคุณได้บ่ล่ะนะฟังคุณนะ นี่นี่ก็เซียนด้วยกันนะคะเสื้อแดงนี่ ได้หลายก็มูมือนี่ อันองคลักษ์แล้วบ่มา มาผู้เดียวนี่เห็นบ่นี่นี่ฟาดพัว นี่ นี่มือสมัครเล่นค่ะเสื้อเหลืองนั่น <laughs> อันนี้ โอ้คนนี้มือ มืออะไรดี อะมือโปรหรือว่ามือสมัครเล่น เอ้ย คุณ เอ้ยมวนมวนค่ะ
เนี่ย
เนี่ย
ไกลกันเถอะ
โอ้อันนี้เอามาเอาเอามาวัดกันมาด้วยยายปูมาวัดกัน <laughs> ว้าวของเราคือได้หลายแท้บูนาคนละขวดยายปูของเจ้ามาโชว์ด้วย เอ้ยยายปูมือสมัครอ่ะ
โอ้ยตื่น
ลิ้นก็ได้อยู่เด้อเพ่
ใจเจ้า
บ่หลายดอก นี่อยู่บ่
เอา
เงือบ่เอา
มีแต่ตัวเมียสำได้ล่ะ
อือหือขออนุญาตเบิ่งให้ด้วยค่ะปู
แล้วก็คุมงามแท้เนาะ
แม่นของเรามันก็
อืมไม่ว่ามันบ่ได้มันบ่ได้
ไง
มีแต่แม่ไข่ด้วย
แบ่งกัน
อือหือ
ค่ะนั่นมีแต่แม่ไข่
เอ้ย
เอาขวดมาโชว์หน่อย โทรมาแล้ว
อืม นี่ได้หลายอยู่ค่ะ นี่ กระเด็นกระเด็นกระเด็น